สวัสดีเจอกันอีกแล้วกับงานช่างของ ช่างบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ มามีงาน ดูงานซ่อมของ Suoer หนึ่งพันสองร้อย วี เอ ตัวสีขาวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาด้วยอาการ ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง ก็คือไม่รันนะครับ เบื้องต้น งัดฟิวส์ออกมาดูนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาด ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดเครื่องเครื่องเปิดติดนะครับ ไม่มี voltage นะครับ ติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง เอ ซี ไม่มี ก็คือถึงจะเสียบปลั๊กเข้าไปมันก็ไม่มีไฟอยู่แล้ว คือโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็คือหมายความว่าไม่มี การไฟฟ้าเข้านะครับ ไม่มีไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมีอุปกรณ์ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับช็อตเสียหาย อาจจะเป็น MOSFET นะครับ หรือเปล่า ไม่งั้นไม่ทำให้ตัวฟิวส์ขาดได้นะครับ ต้องมีอะไรช็อตนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้ จะมีอุปกรณ์ตัวไหนเสียหายภายใน เดี๋ยวมาแกะดูกันครับ ครับผมก็ถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับ ดูจากภายในฝุ่นเยอะมากนะครับ ฝุ่นเยอะมาก โอ้ ฝุ่นดินแดงซะด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะมาดูตัวเสียกันดีกว่า จะมีตัวเสียนะครับ ผมถอดฝาประกับ MOSFET ออกมาแล้ว ตรงนี้เพราะว่าผมตรวจเช็คแล้วว่ามี MOSFET เสียนะครับ MOSFET เสียอยู่ตัวนี้นะครับหนึ่งตัว แต่ว่า ตัวนี้ไม่เสียนะครับ แต่ว่าจะต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ เพราะว่ามันจะทำงานเป็นคู่ เพราะฉะนั้น ถ้าเปลี่ยนตัวเดียวก็ได้ แต่ว่าผมเกรงว่ามันจะไม่ทนนะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งคู่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะยังไง แต่ว่ามี MOSFET ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่ช็อต ฟิวส์ขาดนะครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีอ่าในส่วนของ อ่าส่วนควบข้างล่างนี้ มี ตัวไหนเสียหายหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันจะมีตรงชุดข้างในนี้ด้วยนะครับ พวก opto ต่างๆนะครับ ข้างใน ก็ต้องตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ เบื้องต้นอาจจะต้องถอด อ่าอุปกรณ์ ตัวเสียออกมาก่อน MOSFET นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดเท่าที่ทำได้นะครับ ทำความสะอาดเท่าที่ทำได้ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาไล่ถอดอะไหล่ดู ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปติดตามชมนะครับ ครับก็ได้ถอดอะไหล่ออกมานะครับ ก็จะมี MOSFET อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ นะครับ ถอดออกมาแล้ว ส่วนเรื่องของความสะอาดนะครับ ผมก็ทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นมาเลย นะครับ ในส่วนของพัดลมแหละที่ยังไม่ได้ เอาออก เพื่อจะทำความสะอาดฝุ่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ พอใช้งานได้อยู่ นะครับ ยังไงลูกค้าก็ลองถอดพัดลมออกมาทำความสะอาดเองได้นะครับ ส่วนตัวบอร์ดนี้ผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ในส่วนของส่วนควบต่างๆ บริเวณขานี้ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นก็ไม่มีตัวไหนเสียหายนะครับ ก็ น่าจะใช้งานได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ MOSFET เข้าไป แล้วลองเปิดเครื่องรันดูนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวใส่อะไหล่ตัวใหม่เข้าไปเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ใส่อะไหล่ ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ MOSFET สรุปผมเปลี่ยนตัวเดียวนะครับ เพราะว่า MOSFET เบอร์เดิมกับเบอร์ใหม่ที่ผมใส่เข้าไป สเปคมันใกล้เคียงกันนะครับ ถ้า MOSFET มันในรูปแบบเดียวกัน สเปคใกล้เคียงกันมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้งานได้คู่กันได้นะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้า MOSFET เป็นอีกแบบหนึ่งเช่นแบบตัวนี้นะครับ สเปคมันจะคนละเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะใส่คู่กันไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนหมด แต่ว่าอันนี้ สเปคใกล้เคียงกันก็เลยใช้งานได้นะครับ เลยเปลี่ยนตัวเดียว โอเคก็จะประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามา test กันนะครับว่า มันจะกลับมาทำงานได้หรือยังนะครับไอ้คำว่าติดโค้ด อี ศูนย์ หนึ่ง จะหายไปหรือยังนะครับ มาเปิดเครื่องเลย test สักห้าร้อยวัตต์ นี่นะครับสองร้อย สามสิบเอ็ดโวลต์นะครับไฟบ้านผม ไม่ติดโค้ดแล้วนะครับ run แล้ว พัดลมทำงานนะครับ ดูวัตต์ พัดลมค่อนข้างที่จะดังเลยทีเดียว ห้าร้อย สี่สิบสองวัตต์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบสองวัตต์ โอเคก็เป็นอันว่ากลับมาทำงานเป็นปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมประกอบปิดฝาก่อนนะครับ ปิดฝาก่อนเดี๋ยวเรามาเทสกันอีกครั้งหนึ่งติดตามชมนะครับ ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามัน test run เนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับไฟสองร้อยสามสิบเอ็ดโวลต์นะครับ ไม่ติดโค้ดใดๆนะครับ เครื่อง run แล้วนะครับ มีวัตต์ออกแล้ว ผมตั้งให้มัน run แค่ห้าร้อยกว่าวัตต์นะครับเพราะว่า ผมไม่ให้ run เยอะนะครับ เอ่อหม้อ ไฟบ้านผมมันเป็นดิจิตอลเดี๋ยวมันย้อนเยอะนะครับ และอีกอย่าง power supply ผมก็ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ช่างบ้านๆก็เงี้ยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ก็น่าจะจบสิ้นไปด้วยดี ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้ช่างบ้านๆได้ซ่อมให้นะครับยังไงก็มีอะไรก็โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ในช่องของผมไว้ด้วยจะได้เอาไว้ดูงานซ่อมกันตัวต่อไปนะครับมีงานซ่อมเข้ามาเรื่อยๆนะครับทุกวัน ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ ยังไงก็เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ